ไปเอาไปให้กัน ดวงใจสองคำอยู่เธอ ต่อคำขวัญผัวเดียวมี เมียเดียว
กับสำบายดีกับสำบายดี เอฟ ซี ทุกคนเนาะหลังจากที่เบิ่งเจ้าบ่าวเจ้าสาวเพิ่นผ่อนลำวงแล้วเฮาก็เลิกงานมาเนาะเก็บภาพน้อยหนึ่งให้เบิ่งให้ชม ก็มาต่อเฮือนปาลีเนาะ พอดีหินมือนี้มาส่งเนาะ หินมาส่งเหียบหอยปูนมาแล้วปาลี อะ โอ้ หินก็มาส่งเหียบห้อย หินมาส่งเหียบห้อยวังใดนี่เนาะ ป้า สาวแพงมานำมือนี่
สบายดีพี่น้อง เมื่อนี้ว่างเนาะก็เลยมา
ปาลีมานั่งพี่ติ มันสะท้อนแสงทั้งนั้น
บ่หักบ่ นั่งทางใด
บ่ นั่งหาแหละถือแล้วแหละ
อืม
ยังที่ที่ตาย <laughs> บ่ได้ถ่วงอย่างนอน
ปาลีว่าสินอนพักผ่อนหาก็มาแต่งานดองนำกัน
อืมสบายดี มืดบน
มันขึ้นหนา
หินนี่กะเอื้อยที่แรกเฮาว่าสิเอาอันเงินส่วนของอันเบิ่งสิเอา เบิ่งสิเข้ากล่องนำกันเนาะพี่น้องเอาคากล่อง สตาร์ทเรียบร้อยแล้วค่ะ
ไม่ได้ถ่าย
โอ้ยฮ้อนฮ้อน กลับสบายดีเด้อ
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ใส่กล่องหนามานั่งเรียบร้อยป้าเมานะมาแต่งานกับบ่ทันอาบน้ำ
ไป มาแต่ มาแต่งานคือคันตาเลย อ๋อมันเหมือนคันตาสิออก
เป็นไง ออกแล้วออกแล้ว
โอ้ยคนตาปลอมซอแพงออกพี่น้อง อ๋อบ่เคยบ่ค่อยได้ติด
โอ้ย
ถ้าแต่ใหญ่ๆมาจนเฒ่านะติดสองเถื่อพี่น้องติดตอนแต่งงานกับอันนี้
เอาเอาเอาเศร้าเศร้าสิว่าวิอัก
อ๋อ โอ้ อ๋อตัวโอ้เศร้าคันแบบสีแบบนี้
หลังหลังจากที่
คันเยอะอย่างนั้น
หลังจากที่ถ่ายคลิปอันน่ะหยุดสิว่าวิอักนี่ หลังจากที่ถ่ายคลิปเมื่อน่ะเนาะปล่อยคลิปออกไป เว้ากันว่าสิ สิเอาเงินส่วน อุปกรณ์น่ะ ไปซื้อหิน แล้วบัดนี้พอดีเนาะพอดีเอื้อยเพิ่นเห็นคลิปเพิ่นก็บอกว่า เอื้อยอัมพรเพิ่นบอกว่าให้เป็นส่วนของเพิ่นเลยเพิ่นนี่ เพิ่นเลยก็ซื้อเลยซื้อหินให้เด้ปาลี
โดย
ขอบคุณเอื้อยเพิ่นแน่
ขอบคุณกันหลายๆเด้อ
ก็ขอขอบคุณเอื้อยหลายๆเนาะเอื้อยอัมพรที่เมตตาปาลี แล้วก็เมตตาพวกเฮาเนาะที่ให้เป็นสะพานบุญป้าเม้ากับสาวแพง
คัน
ทีมงานเบิดสุขูสุขคนเนาะเอื้อยเนาะน้องก็ดีอกดีใจหลายแต่ว่ามื้อนี้ ฮ้อนหลาย
ฮอด
<laughs> ค่อยใส่เสื้ออัน ค่อยใส่เสื้ออัน
หัดหุ่น ไปเจอหัดหุ่นนั่นน่ะ
แม่นยังฮ้อนอยู่เอื้อยแต่ว่าคน ปาลีคือสิอาบน้ำแต่ป้าเม้ายัง
มากันแล้ว
บ่ทันเมื่อเพราะว่ามัน ใจฮ้อนพี่น้องอยากอัปเดตให้เอื้อยได้เบิ่งได้ส้มว่าหินน่ะเอามาแล้วเนาะ
แม่น
แล้วก็ปูน
ปูนก็เอามาแล้ว
ปูนปูนก็มาแล้ว
กลับมากลับมาแต่งานดองมาเทนเข้ามาเทหิน
มันต้อง หิน
แม่นปูนก็มาแล้ว ปูนนี่เป็นของเอื้อยละไม้เนาะ แต่ว่า เฮาก็สิ บ่ทันบ่ทันสิสาผู้อื่นบ่หรือจังไดเนาะ
มืออื่นค่ะ
ติดตามชมตามคลิปเนาะพี่น้องเพราะว่ามันมีงานดองมื้อนี้ก็เลยพากันพักผ่อนเนาะ
แม่น แม่
ก็ขอขอบคุณเด้อเอื้อยอัมพรกับเอื้อยละไม้เนาะที่เมตตาปาลีแล้วก็ เทพื้นแล้วก็สิ สาบนี่สิเป็นของเอื้อยละไม้เนาะรวมๆกันนี่ แล้วก็กับบานประตูทั้งเฮือนอุปกรณ์ก็เอามาเลยเด้อเอื้อยอุปกรณ์เนาะอุปกรณ์มาพร้อม อุปกรณ์บาน และไซนอเป็นจำนวนอัน อุปกรณ์บานนี่เดี๋ยวน้องแล้วจังสิมาสรุปให้พังเนาะ
โดย
ที่สรุปอีกเทื่อหนึ่งเงินเงินเงินส่วนของเอื้อยละไม้เนาะอันนี้เป็น สรุปของเอื้อยอัมพรก่อน ของเอื้อยอัมพรนี่ เงินมือก่อนนี่นะ เหลือเหลืออัน ร้อยเท่าได้ปะลี่ ร้อยร้อยแปดสิบบาทบ่
เออแม่นแล้ว
เหลือร้อยแปดสิบบาทแล้วก็ถือหักไป ป้าเมาเอาเงินส่วนที่เหลือนี่ไปไปเสียค่า ธรรมเนียมเนาะแล้วเพราะว่าให้เงินเต็ม สองพันห้าร้อย ซื้อหินเนาะ บ่ได้ถือหัก แล้วเอาเงินส่วนที่ค้างไว้นี่ เสียค่าธรรมเนียมเจ็ดสิบห้าบาทเนาะเงินเจ็ดสิบห้าบาท ก็ยังเหลืออยู่ร้อยห้าบาทแม่นรอปะลี
อืม
เหลืออยู่ร้อยห้าบาทในส่วนงบงบหกพันแต่งวดก่อนเลยเด้อ เงินจำนวนหกพันมันเหลือร้อยแปดสิบบาทนี้น้องก็เอาไปเสียค่าธรรมเนียมเจ็ดสิบห้าก็เหลืออยู่ร้อยห้าบาท ส่วนที่ฝากมาในมือนี้นั่นนะสอง สองพันห้าก็คือซื้อหินเนาะ ซื้อหิน
หกพัน
เอ้ยนางเบิมมาส่งสัญญาณอะไรอ่ะ ก็ขอขอบพระคุณน้ำเอื้อยหลายๆเด้อเอื้อยอัมพรขอให้เอื้อยอยู่ดีมีแห้ง
แม่
อยู่เย็นเป็นสุขเนาะขอให้มีแต่ความสุขกายสุขใจ ให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเลยเด้อทั้ง
แบบแม่เอาก่อน
เหตุงานประกอบการงานสิ่งใดก็ขอให้ราบรื่นแล้วก็ สุขสมหวังทุกประการขอให้การงานมั่นคงถาวรเด้อให้บุญรักษา
เออในทุกอย่าง มีพวก กันใส่เป็นเสื้อเนี่ย
เบิด ทั้งญาติพี่น้องของเอื้อยหั่นแหละเนาะให้ได้บุญนำกัน วันนี้ป้าเมากับสิพาเบิ่งพาส้มรอบๆเพื่อนปาลีนี่แหละเนาะ เพราะว่าเฮาเฮาเว้าจบเลยเด้อันนี้ หินกระจายเงินเหียบห้อยแล
อืม้
ว
ละเอียดแล้ว
อันส่วนตัวนี้ก็เก็บไว้เด้อปาลี
โดย
เก็บไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจังสิสิเบิ่งสิสิไล่เฉลี่ยเบิ่งว่า เพราะว่าเงินนี่ก็เฉลี่ยใส่แล้วแหละ แต่ว่า จักมันสิจังใดเนาะเดี๋ยวจึงติดตามตามคลิปเลยเนาะ ติดตามชมเบิ่งว่าสิแนวใดแนวใด อึบอืม
เนี่ยบักม่อนนั่นน่ะ
หลังจากนี้ก็มาชม
เกิดอีกแล้วหน่อไม้
อืม
น้องยูโร
มักไปเบิ่งที่มันจะพอแกงที่สั่ง
ยูโร สบายดีติลูก
มันยังสั่นๆสบายดีไหมลูกสบายดีปะลุงกันลูกเร็ว เออ สบายดีป่ะลุง
สบายดีปะลุง
อืม อืมสบายดี
เอ้าพัดลมใหญ่บักหันนี่เนาะ
พัดลม ปะสื่อให้
นี่เนาะ
มาทับก็ขึ้นแต่ขานี่เนาะตัวหนึ่ง
นี่เด้เนาะผลงาน
ดูเลยสิงัวกินเดินบ่สำแคนเลยพี่เนี่ย
ผลงานของอันน้องเคยเพิ่น
น่ากระปุ่งอีกว่าโอ้ยจะตัวคนมือว่าจะได้แกงงัวกินเบิด
ผลงานของน้องเคยเพิ่นกา ไวดีพี่น้องมาเห็ดแล้วก็ว่องไว วันนี้กะ เหลือแต่เท่านี้แหละเทพื้นเนาะ ให้เบิ่งหอบที่สอง
เพิ่นว่าขั้นแม่นมีอย่างหินเนี่ยมาแต่งานดองสันสำเร็จแล้วเพิ่นว่า
อืมเพิ่นว่า
อืมเพิ่นว่า
เพิ่นบ่เฮ็ดบ่สารอบบ่ายนี่
เพิ่นแบบแป้งแอมเอามืออื่นเนาะป้าทั้งเทพื้นแล้วก็สาดน้ำเพิ่นว่า
เออเอาเป็นมืออื่นบ่
แม่น
โอ้เป็นมืออื่นเนาะป้าเพิ่นว่า
บ่เอาบ่เอาไปกินอีกบ่
เขาเก็บไว้ติดอีกได้แพง
อืม
ติดได้ค่ะแหละ
เก็บเอาใส่อันหนึ่งเลยค่ะ
ลำพ่อสีงามๆมื้อนี้ที่แท้ใส่คนตาปลอมนั่น
นี่ลงกัน สับ
ห้าวหรือบ่ได้แต่ง
สับเมื่อ
มาสิ้นคันคือคันแท้ ยังออกแต่เฮิงหน่อยยามเจ็บมาบัดเพิงหัวได้โอกาสดึง
เข้าใจได้ถึงติดเป็นวะ
แบะใส่กาวแล้วติด
นี่กระปูนเนาะปูนนี่สั่งมาจำนวนสิบห้าสอบ
อืม
สั่งมาก่อนสิบห้าสอบเพราะว่า เฮาคำนวณไว้คร่าวๆเนาะ ญาติมันบ่เป๊ะคันมันบ่พอขาดเล็กน้อยเฮาก็ไปซื้อเอาตื่มได้เนาะปะลี
อืม
คันสั่งมา หลายโพดแล้วมันก็สิคืนเขายากได้มันสิเหลือ
แม่น
ก็เลยเอาซ้ำนี่ก่อน เพราะว่าแผงเฮือนปาลีนี่มันก็บ่ได้สูง มันต่ำมันก็ห้องบ่ใหญ่เนาะ
แม่นมันต่ำ
ก็ขอขอบพระคุณทุกคนที่เขามาเบิ่งมาชมและกดติดตามให้ป้าเม้าเด้อกดไลค์กดแชร์ ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแห้งเนาะที่เป็น เอฟ ซี ส้มหับส้มหับฟัง ให้อยู่ดีมีแห้งขอให้อยู่เย็นเป็นสุขเบิดสุขทุกคน นี่ก็หินทรายนี่ก็เบิ่ง เบิ่งก่อนเนาะโบกไปก่อน สำหรับทรายปารีนี่ ปารีขอยว่าทรายเนี่ยได้ก็ต้อง เพื่อไปเทอีกห้องนั่นแหละคอยสิมาเบิ่งอีกเด้อปารี เทเบิ่งห้องนั่นแหละสิมาเบิ่งอีกว่ามันสิ จังได้จังสิสั่งอีก ทรายนะ เบิกพามาสมพามาส้มมันทงหน้าก่อน เพื่อนปารีนี่แคมทงหน้า หน้าติดเฮือนเฮือนติดหน้าโอ้ผู้ใดน่าสิได้มาเป็น พ่อยูโรนี่เนาะ ซื้อลูกปาลียูโร ฝนตกขนาดตั้งแต่มือก่อนนะ น้ำยังบ่แห้งเลยพี่น้อง <coughs> เสียงป้าเม้าบ่ใสบันไดเด้อเพราะว่า ป้าเม้านอนหน่อยเมื่อคืนนี่ นอนชั่วโมงเดียวหนึ่ง น้ำกันยังขาวจากจานอยู่ตามตรงไห่ตรงหน้า ควายแก่ๆเนาะงัวควายก็กำลัง โอ้อยู่ทงไห่ทงหน้าฮะก็ออกทง อันแดดแห้งๆเปียกๆนี่มันสิอยู่ตามห่ม อันนี้มันออกทงได้เนาะเพราะมันคึมๆ น้ำไม้ไปเลย เออออกอีหลีน้ำไม้นี่กะ หนะนอกิเดก็เด้อ โอ้ยออนซอนเสียงขันเจ้าเด้ คือขันม่วนแท้เด้ เอาเบิ่งส้มหอบๆแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ส่งป้าเม้าในเด้อ คลิปนี้ป้าเม้าก็สิขอจบสำนี้ก่อนเพาะกันคลิปหน้า โอ้ยใส่ให้พรทุกคน จงมีสุขภาพแข็งแรง สำบายดีสำบายดี